ว่ามึงดูถูกคนสากเหล็กไม่ใช่ผมหมายถึงพฤติกรรมหรืออะไรผมไม่ได้คิดถึงอำเภอหรือจังหวัดท่านเลยอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยที่ไปพูดออกโหนกระแสว่าสีกาสากเหล็กเพราะเรา
ครับ
เราเห็นอะไรบางอย่างผมว่าสากเหล็กอันเบลเลอร์เลยอะไรเงี้ยเราเราไปคิดอย่างนั้นเราไม่ได้คิดเลยว่าจะ ไปอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันจะมีชื่อจริงๆตำบลอำเภออย่างนั้นจริงๆ
เออ ผมถามอาจารย์เนี่ยเพราะอาจารย์ข้างบนในวงการพระเยอะมากยังมีพระอย่างนี้อีกไหม เยอะไหม
เราว่าเยอะนะ
ที่เรารู้จักมีไหม
เยอะถึงขนาดว่าอะไรรู้ไหม เยอะถึงขนาดว่ามีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบางกลุ่มกับโยมที่เคร่งศาสนาบางกลุ่มบอกว่าบอกว่านะ อีนี่ทำดี
ฮะ
จริงๆอีนี่คือฮีโร่ของพวกกูอ่ะ
ก๊อบแก๊บเนี่ย
จริงพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะมึงไม่ได้ฟังผิดพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกับญาติโยมที่เคร่งศาสนามากๆบอกเลยอีนี่ทำดีเราก็งงถามพี่ทำดียังไงอ่ะ บอกว่ามันจะได้เอาตัวเหี้ยๆไปศาสนา
เออ
ถ้าไม่มีมันเป็นฮีโร่คอยเก็บแต้มพระพวกเนี้ย กูก็เอาผิดมันไม่ได้ไงจะได้รู้ว่าใครเหี้ยในศาสนากู ดังนั้นเราต้องชื่นชมมันสิพวกมันนะคอยมาเก็บแต้มให้อ้าวเป็นงั้นไปอีกชิบหายกูเลยไปไม่เป็นเลยตอนนี้
ใช้คำว่าเยอะมากด้วย วันหลังผมว่าเดี๋ยวผมจะใส่เสื้อสีอะไร
ตอนนี้ผมก็เตือนนะครับใครที่ทำตัวไม่ดีพระคุณเจ้ารูปใดที่ยังทำตัวสองแง่สองง่ามนิมนต์เลิกซะนะครับเพราะว่าถ้าผู้หญิงที่รักศาสนาแล้วหันมาใช้วิธีนี้ในการจับผิดพวกท่านเนี่ย
ครับ
ตัวใครตัวมันนะเขาไม่ได้มองว่าเขาบาปนะเขามองว่าเฮ้ยอย่างนี้เป็นบุญถือว่าทำให้ศาสนาสะสะอาดขึ้นยกระดับศาสนาให้สูงขึ้นเอาเป็นงั้นไปอีกโอ้กูเลยงงเลยเสือกมีคนเชียร์อีกว่าเอาเยอะๆจับมันไปเยอะๆ
มีคนถามแล้วถ้าสมมติว่าเป็นพระที่มี เป็น แอล จี บี ที คิว ล่ะ มันผิดไหม
ก็ก็ก็ต้องส่งก็ต้องส่งเกย์ลงทำงาน
ไม่ไม่อันนี้จริงๆแบบบางครั้งเนี่ยเราท่านผู้ชมอะเราตามดูในเพจหรือตามดูอะไรเนี่ยบางครั้งจะจะมีพระ
มันก็มี
แอล จี บี ที คิว เนี่ยไปนั่งตักพระอีกคนนึงไปแต่งนู่นแต่งนี่มันผิดไหม
เรามีเรื่องเล่าให้มึงฟังอ่ะ
อ่าเล่าเลยแค่หน้าที่อาจารย์แบบนักคนเดียวเลยหน้าอย่างนี้เลย
พอแล้วอีเชี่ยแค่นี้คนนั้นก็เชื่อกูเป็นพระจริงแล้วตอนเนี้ย
อ่ะ
อะไรวะ มีสมเด็จพระราชาคณะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักใช่ไหม
ลูกหนึ่ง
พักใช่ไหมเดี๋ยวพักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีพักให้ให้สปอนเซอร์ได้ได้หายใจหายคอก่อน
โอเคงั้น
โอเคพักกันสักครู่ครับ
กูจะได้ไปเยี่ยวก่อนโอเค
โอเคครับ ปล่อยวิชีก่อนอาจารย์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเครื่องเขาร่วง
แล้วไหลแล้วไหลแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไม่ไม่อยู่
อ๋อนี่คนดูพันแปดจ้าจะสองพันละจ้า
ที่ขา หาเอาไปที่กันนะ ไปไปถึงมันเองโอเค แล้วเราสกูเหมือนเลยทีนี้ไม่ไม่มีคนเชื่อจริงไอ้หามเชื่อได้ยังไงวะเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์กินน้ำกินอะไรก่อนไหม
เอาตรงไหนว่าเหมือน
ได้เรียบร้อยแล้ว
ไม่กินยาอมไหม
ไม่เป็นไรได้มันแค่เสียงมันแหบลงเรื่อยๆเฉยๆไม่มีอะไร
กินยาอมกินอะไรหน่อยเพราะว่าเสียงอาจารย์พอหนาวไหมจะให้ปิดแอร์ไหม
ไม่ไม่เป็นไรได้
นี่เป็นห่วงนะ
ขอบคุณมากเลยไม่มีอะไรได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวงานบวชเดี๋ยวไม่มีใครเต้นหน้างานบวชอาจารย์ผมเนี่ยจะไปเต้น กินก่อนอาจารย์
ขอบคุณมาก
กินให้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 ชุ่มคอ
มาช่วย
เอาไว้นี่เลยเอาไว้ในกระโถนเลยเผื่ออาจารย์จะกิน
แสดงว่าของมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ไปด้วยเดี๋ยวเขารู้หมดว่า เนี่ย TikTok เขารู้หมดนะ สวัสดี TikTok
ได้แล้วได้แล้ว ผมเรียบร้อยแล้วขอบคุณมาก
สวัสดี TikTok ฉันอยู่กับอาจารย์เบียร์นะ
อี TikTok นี่แหละที่พูดว่าเป็นพระภาษาอะไรพูดจาไม่ดีเลยดราม่ากันเต็มเลยนะ
สวัสดี เอฟ ซี TikTok สวัสดีทุกคน
จะมีคนเชื่อ
เออตลกมากเลย
มีคนบอกเลยนะบอกว่าให้มีคนบอกว่าให้พี่แท็กเตรียมรถไฟไว้ด้วย
พวกปัญญาอ่อนนะนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเตรียมแฟนคลับรายการไปทีเดียวทัวร์นรก
<laughs>
อยู่อยู่ในเฟซบุ๊กแล้วพิมพ์พิมพ์พิมพ์กันเต็มเลย
เรียบร้อย ถ้าจะไปอ่ะผมบอกเลยนะไปกันหมด ไปกันหมดเวลาลง
ตอนแรกมีคนบอกเป็นรถทัวร์
เวลาลงทีอ่ะเจอกันเต็ม เจอกันเต็ม ทุกวันนี้นะเชื่อไหม
แต่ชมทีมงานนะกาแฟดีจริงๆ
ผมไปไหนเนี่ย
ดีมากเลย
ไม่ว่า
ตอนแรกคิดว่ากูจะ
ไปไหนเนี่ยมีแต่แบบเออผมเล่าได้นี่ไปไหนที่เจอแต่ลูกศิษย์อาจารย์
เออ
happy มากต้อนรับดีมาก
ไม่ยังปกติอยู่ใช่ไหม
เออ
ไม่ปกติอยู่
โอเค
บางทีก็หมั่นเหมือนกันนะใส่ตอนตอนบวชจริงๆก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเราไม่เจอกันตอนบวชเนาะ
โอ้อย่าเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวอุปชายะกูด่า
นาทีนึงนะครับ
กู
นาทีครับ
กูไม่ทะเลาะกับเขาเหมือน เหมือนในรายการของกระแสอะไรเหี้ยคนอะไรนั่งด่าอุปชาตัวเองอุปชาแม่งก็สับลูกตัวเองออกรายการให้สัตว์กูงง
อ๋อเป็นอุปชาเลยเหรอ
อุปชากับสัทธิวิหาริกกันเลย
อ๋อ
ศึกอุปชาศึกสัทธิวิหาริกเป็นไงอ่ะอาจารย์เบียร์โหดสัตว์ไหมล่ะ
นึกว่าแค่เจ้าว่ากับไอ้ลูกวัดอ๋อเป็นอุปชาเลยเหรอ
โน อุปชายะกับสัทธิวิหาริก
โอ้โห
ผมแบบเชี่ย
ได้ไงวะ <laughs> มันขาดความเคารพต่อกันเนาะ
ผมอยู่ในรายการครับขออภัยจากไหนครับ
เรียบร้อยโดนแน่นอน
โอเคครับครับเดี๋ยววันนี้ได้ตังค์เดี๋ยวรีบโอนให้เลยครับนี่ก็ร้อนอยู่เหมือนกันเนี่ยเนี่ยฮะเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวรีบโอนให้เลยครับอันนี้โต๊ะบอลหรือโต๊ะหรือโต๊ะพระโต๊ะพนันบอลหรือโต๊ะอะไรนะโต๊ะค้ายา
อ่าตัวตัวฟอกตัวฟอก
โอเคครับเดี๋ยวจัดการให้ครับครับขอบพระคุณครับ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 
ตัวฟอก มีการลงตังถึงตรงนี้เลยเหรอ แต่อามโอนให้แล้วก็โอนนู่นเลย
ค่าห้องค่าคอนโด
อืม ไปบวชเป็นพระต่อไหม
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผมมีคิดอยากบวชเป็นพระแล้วไปทำทำแบบของขลังขายแบบว่าผมรวยมาก แล้วผมเป็นคนพูด
มึงทำของขลังสไตล์แบบ
เดี๋ยวพร้อมเข้าเลย
กระดอทองกับแคมทอง
เอออย่างนั้นอ่ะ
สามสองหนึ่ง
มากลับมาหิวแสงกันต่อนะครับเมื่อกี้ตอนพักเนี่ยผมเมาส์กับอาจารย์จตุรงค์ว่าเนี่ยผมเนี่ยอยากจะบวชเป็นพระเหมือนเดิมก็อยากเป็นพระเหมือนเดิมอยากจะบวชเป็นพระเพราะรวยดีเพราะผมเนี่ยจะทำของขลังคือกระดอทองกับแคมทอง
อ่ะ
เออคู่หนึ่งเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพันหนึ่งมีทอน เป็นเมตตามหานิยม ทำร้อยชุดก่อนรุ่นแรก
มึงต้องทำกระดอทองแคมทองกระดอเงินแคมเงินแล้วก็
ไม่อันนี้รุ่นสอง
ไม่ใช่กระดอแล้วกระดอทองแดงแคมทองแดง
มันอยู่ในหัวแล้ว
มัน แล้วไอ้กระดอไอ้ทองแดงทองแดงกับไอ้เงินไอ้ทองแดงกับไอ้อัลปาก้านะ
อาจารย์ปิดหูไว้
มึงก็ทำแบบ
ใช่
ห้าเก้าเก้าแล้วไอ้เงินเนี่ยมึงก็ทำห้าพันเก้าแล้วไอ้ทองคำแท้มึงทำ
แล้วแต่ราคา
เออมันต้องทำแล้วก็มีเจนแรกเจนสองเจนสามเออ
บวกราคาไป แบ่งกันคนละครึ่ง
มันต้องอย่างนี้
เอาเลยวัด
ซีรีส์สาธุนะครับเข้าได้นะครับผม
กิริสาธุภาคสาม
เดี๋ยวภาคสามเนี่ยผมกับไอ้แท็กไปเองนะเดี๋ยวเป็นให้เลย
เดี๋ยวเป็นให้กิริสาธุภาคสองยังไม่รู้แต่ภาคสามจอง
ภาคสามจองฮะ
มาเลยแคมเงินแคมทองแคมเงินแคมทองมาได้แน่นอนแคมทองแดงด้วย
แคมไง อ่านั่นแหละแคม
นั่นแหละเมตตามหานิยมนี่อันนี้อะไรวะเนี่ยมันใช่นี่ไม่ใช่ อันนี้อะไรไอตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรไม่รู้นี่ผีบ้าผีบอ ไม่ของผมจะไม่ใช่แบบนี้ของผมจะเป็นเหมือนพวก figure พวกแบบเป็น art toy จะไม่ทำแบบนี้แบบนี้มันน่ากลัวไป
อ๋อ
บางคนเขาเขาเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำไม่ทำแบบนี้เราจะทำเหมือน art toy ให้มันดูแบบน่ารัก ให้ดูแบบเอ้ยสามารถเก็บรักษาได้
รู้สึกมันกูเหมือนกูมารายการมึงนี่กูจะไม่เหลือพื้นพื้นที่ยืนในสังคมอีกแล้วตั้งแต่
เอาตรงๆนะวันนี้ใส่ชุดนี้ก็ไม่เหลือแล้ว วันนี้แน่นอนแชร์ไปทุกที่ทุกทาง
ทุกอย่างที่พูดในรายการนี้ตรงข้ามกับโหนกระแสหมดเลยทุกอย่างที่พูดในนี้ออกตรงข้ามกับเคลียร์ชัดหมดเลย
อืม
กูไม่เหลือพื้นที่ยืนในสังคมแล้วดูตรงแล้วรายการนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
นะครับอ่ะเมื่อกี้จะเล่านิทานเรื่องหนึ่งเป็นนิทานอะไร
เรื่องอะไรวะกูลืมละ
เรื่องนี้ไงที่
ไปเยี่ยวแล้วลืมเลย
ที่จะเมาส์ในรายการไง
อ๋อ
อ่ะขอโทษนะขอโทษนะเดี๋ยว
คุณคุณ
เดี๋ยว จะได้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 อ่ะของใหม่ขอโทษครับ
โอเคครับ
อ่ะมาต่อ
ก็ เออมีมีสมเด็จ
โอ้อันนี้อันนี้เหมือนอะไรรู้เหมือนหลวงจีนไปบวชไปปราบปราบจีนโน้ที่ไหนทุกอย่าง
เออนั่นแหละ
อ่ะต่อ
ก็ เทคโนโลยีนะแม่งสำคัญ
อืม
เราจะมองว่ามันเป็นอันตรายแต่มันก็เป็นคุณนะเว้ย
อืม ครับ
สมัยก่อนเนี่ยพระยันตะโดนจับได้อะก็เพราะสลิปบัตรเครดิตนะมึง
อืม เออ
สมัยก่อนไม่ใช่เป็นดิจิตอลอย่างนี้นะเป็นแท่นเหล็กชึบชับชึบชับชึบชับ
ใช่อ่าอ่าอ่า บัตรเครดิต
มาถึงเรื่องของสมเด็จที่กูจะเล่าให้ฟังนี่ก็เหมือนกันเขาว่าหมายมั่นปั้นมือมากเลยนะว่าเขาว่าบวชพระไปเยอะๆแล้วมันมีอยู่คนหนึ่งเสือกเก่ง หัวฉลาดมีวิสัยทัศน์ก้าวไกล
อืม เคยออกทีวีไหม
ภาษาญี่ปุ่นแน่น
เป็นที่รู้จักไหม
ภาษาอังกฤษแน่น
เป็นที่
แล้วได้บาลีปทเก้าอย่าไปเขียนชื่อเขาเลยเดี๋ยวกูฟ้องฟ้องเขาขู่จะฟ้องกูอยู่ เขาขู่มาสองรอบแล้วเขาจะฟ้องกูแต่กูก็ไม่เอ่ยชื่อเอาว่าเขาก็บวชสัทธิวิหาริกคนเนี้ย
อืม
โอ้โหโปรไฟล์ดีอย่างที่บอกภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาอังกฤษ
อืม
ดีอะไรเงี้ยแล้วเรียนบาลีจนได้ปทเก้ากะว่าปั้นเป็นเจ้าคุณ
อืม
แต่ไอ้เหี้ยเสือกโดนหลอก
ผู้หญิง
ที่มึงพูดเรื่องเกย์อ่ะมึงถามกูเมื่อกี้เบรกที่แล้วเรื่องเกย์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แอล จี บี ที
แม่งก็มีเกย์คนหนึ่งจากวัด วัดฝั่งมหานิกายแล้วกัน
วัด เออ
มาชวนกันชักว่าว
อืม
ผ่าน
ปัดมองก็ได้
มึงจะภาษาเมืองเอิ้นไว้ไอ้สาอู้อู้อย่างนะ
อู้เมืองปัดปัดมอง
ปัดวองนะอ่ะ
ปัดมองปัดมองก็ได้
เขาก็ชวนกันปัดวอง
เออ
ผ่าน Facebook Messenger
เอาตรงๆนะตอนนี้ขอโทษนะสงสารอาจารย์เบียร์ ที่ต้องมาอยู่อะไรกับเราแบบนี้
เขาปัดวองผ่าน
ปัดมองเอาปัดมอง
ปัดวองผ่านกันบน Messenger ใน Facebook ความเหี้ยคือไอ้วัดมหานิกายนั้นน่ะแม่งเซ็นเซอร์หน้าตัวเองเว้ย
เออ อืม
แล้วแม่งก็เสือกไปเอารูปไอ้พระฝั่งธรรมยุทธ์เนี่ยที่ปัดวองปทเก้า
ครับ เออปัด เออต่อ
ไอ้เหี้ยเอาไปแฉเว้ย
อืม
แล้วเอาไปส่งให้อมรินทร์ส่งให้ใครได้ไปหมดเลย
อืม
เข้าใจว่าน่าจะเรียกตังกันเห็นไหมพระแม่งยัง
ยังโดนหลอก
ยังยังหลอกกันเองอ่ะ
อืม
เออไอ้ทางนี้ไม่ให้ก็กูก็เปิดเลยกูก็ส่งเลย แล้วนักข่าวแม่งก็บุกไปที่วัดสมเด็จแล้วสมเด็จแม่งก็หนีออกจากวัดเลยเหมือนกันนั่งรถออกจากวัดเลยนักข่าวก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยหนีต้องไปสัมภาษณ์แม่ครัววัดเอาวุ่นวายผลท้ายสมเด็จต้องตัดใจสมเด็จเศร้าไปเป็นเดือนเลยนะเพราะอะไรไอ้เหี้ยก็แบบดาวรุ่งของกูอ่ะกูกูจะปั้นเป็นเจ้าคุณ
อืม จริง ปั้นให้เลย
ปั้นไม่ออกดิจะเอาอะไรมาปั้นน่ะ
เออ อืม
เออแล้วก็ท้ายก็เลยต้องไปปั้น เมี่ยงคนอื่นลูกเลี้ยงคนอื่นเมี่ยงคนอื่นต้องปั้นคนอื่นเป็นเจ้าคุณแทนลูกตัวเองอด
ครับ
ก็เนี่ยฝากไว้คิดว่า ภัยในศาสนามันมีทั้งภายในภายนอก
อืม
ภายนอกมีไหมสีสีกาสีเกก็เต็มไปหมดไอ้ภายในพระเหลืองเนี่ยชวนกันปัดว่องผ่านผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
Messenger ใครจะไปคิด
เออ
แล้วใครจะไปคิดว่าแม่งจะบันทึกเอาไว้แล้วก็มาแบล็กเมย์เพราะไอ้ทางฝั่งมหานิกายเป็นคนจนกว่า
ครับ อืม
ก็คิดว่าเอ้ยถ้ากูแบล็กเมย์พระฝั่งธรรมยุทธ์ได้เนี่ย
คุยได้รวย
กูก็จะมีรายได้เออก็เรื่องมันเท่านี้แหละแล้วคงหวังจะคบกันจริงจังอ่ะดูทรงอ่ะผมถึงเตือนไงมันไม่มีคำว่าก้อนสุดท้าย
มันมีเรื่อย
และก็ไม่มีคำว่ารักแท้ฉันจะรักเธอไปจนวันตายอย่าไปเชื่อนะครับอยู่ไปโชว์หำออนไลน์อะไรแล้วเสร็จพอแคปไว้นี่คือจบเลย
ๆอืม ใช่
แล้วเนี่ยมันส่งไปเพจแม่ทัพลิงแม่ทัพลิงแฉปุ๊บก็ไปอมรินทร์ไปอะไรเต็มไปหมดเลย
อืม
จบข่าว
บอกแล้วนะใครมาโชว์นู่นโชว์นี่ไม่ได้
เตือนนะฮะอย่าเชื่อ digital footprint เนี่ยสำคัญอันตรายและอย่าไปเชื่อคำว่าฉันจะรักเธอตลอดไปกับ
อืม มันไม่มีจริงหรอก
ฉันจะขอเธอเป็นก้อนสุดท้าย
ครับ
ไม่มีจริง
อ่ะ โอเคนะฮะนี่คือคำสอนของอาจารย์นะ
นี่คือประสบการณ์ส่วนตัวช่วยไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเหรอ
ไม่เคยจะบ้าหรอ
เขาร้องถั่ว
ยุคยุคกูมันใช้พิมพ์ดีดคอมพิวเตอร์ยังไม่มีส่วนกูบวชยังเป็นพิมพ์ดีดโทรศัพท์
อ้าว เพราะนั้นใครใครพิมพ์
โทรศัพท์ก็ยังเป็นโทรศัพท์ปุ่มกด
โนเกีย
รู้ยูโนเกียปุ่มกดกูยังรอดช่วงนั้นอ่ะ
เนาะ
เออ
โอ้ยแปลว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบปลอดภัยสุดเนาะ
ปลอดภัยสุดใช่เออยุคนั้นมันยุคปลอดภัยสุดจริงๆคือพิมพ์งานก็พิมพ์ดีด
ใช่
หรือไม่ก็ printer printer หัวเข็มแกะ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 นึกว่าเอาไหมแล้วโทรศัพท์ก็เป็นโทรศัพท์ปุ่มกด
โอ้โห ยาก ครับ
แต่พอมายุคนี้พอดิจิตอลเนี่ยผมนึกว่า digital disruption นะแม่งสำคัญ
อืม
มัน disrupt แม้กระทั่งศาสนาเออนั่นแหละไปจันเบียร์มั้ง
ครับ อ่ะเมื่อกี้อาจารย์เบียร์พักละเมื่อกี้ให้กินลูกอมละ
น้ำน้ำร้อนได้ยัง
ไม่มาได้แล้วอาจารย์เบียร์ผมนั่นผมน้ำร้อนแล้วอาจารย์เบียร์ผมขออัปเดตอาจารย์เบียร์หน่อยตอนนี้เรื่องนี้จะบทไปถึงไหนแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว ก็เหมือนเดิมกำหนดเดิมตุลา
ตุลา
ใช่ประมาณปลายปลายเดือนตุลา
อืม
ถ้าถ้าเคลียร์ปัญหาคดีความสำเร็จเร็วเคลียร์ทุกอย่างจบเร็ว
อืม
ก็ไปตามกำหนด
ครับ
แต่ถ้ามันอาจจะเลื่อนออกไปก็ต้องตามนั้นเพราะว่าคดีมันยังไม่จบเพราะเป็นคดีอาญาเนาะคดีอาญาคือบวชไม่ได้ก็ต้องเคลียร์คดีตัวนี้ให้เสร็จส่วนคดีอาหนึ่งเป็นคดีแพ่งที่ฟ้องฟ้องหมิ่นประมาท
อืม ครับ อืม
ก็จบเดือนสิงหานี้
ครับ
สิงหาเนี่ยอันนี้คดีแพ่งไม่มีปัญหาแต่ที่เป็นปัญหาอยู่คืออาญาก็ถ้าเคลียร์ได้จบก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืมก็คือตามแผนเลย
ก็คือตุลานี้นะครับ
ก็คือตุลานี้
ตุลา ตามแผนก็คือเข้าวัด
แล้วแล้ววันนี้ยังไม่ระบุ
ระบุไม่ได้ก็
เอาเพราะว่าเพราะว่าต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ใช่คือเข้าวัดแล้วเนี่ยก็ยังระบุไม่ได้ก็จนกว่าครูบาอาจารย์จะแจ้งว่าอ่ะพร้อมบวชแล้ว
อืม ครับ
เพราะว่าพระธรรมยุทธ์เนาะพระขาวหนึ่งน้อยหนึ่งเดือน
อืม
อ่า
อ่าเตรียมตัวแล้วก็ถึงจะกำหนดวันได้ว่าจะให้บวชช่วงไหน
ครับ
เวลาบวชเนี่ยวัดป่าเขาจะบวชอุปสมบทหมู่
อืม
อ่าไปประชาอุปสมบทหมู่เพราะว่าเขาไม่ไปเสียเวลาก็คือบวชครั้งเดียวทีเดียวพร้อมกันเลย
ให้มันจบจบเลยไม่ต้องมีมากพิธงพิธี
ให้มันจบจบก็คือพร้อมๆกัน ไม่มีพิธีอะไร
ไม่มีลงไม่มีลำอะไรน้ำนัก
ผมไม่มีทำไมไม่มีจะมามาแต่วงว่า
โอ้ยเราเงียบก่อนฟังวันนี้ก่อนสิ
ก็กูธรรมยุทธ์
ฮะ
กูธรรมยุทธ์มึงจะมาจับกูได้ไงกูธรรมยุทธ์
อะไร คุณทำอะไรคุณทำอะไรใช่ไหม
มึงเคยมึงเคยเห็นคลิปอะที่มีหลวงตาตาบอกกูธรรมยุทธ์มึงจะมาจับกูได้ยังไงกูธรรมยุทธ์
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
เออ
อันนี้ไม่อันนี้อันนี้เงียบพูดเหรอ เหมือนเหมือน เงียบพูดนะเราเนี่ย
มันจะมีคนที่ชอบขาหักแล้วเดินโซโลเซงเลงแล้วก็แล้วกูธรรมยุทธ์มึงจะมาจับกูได้ยังไงกูธรรมยุทธ์กูคนละพวกกับมึงแล้วมึงอย่ามาจับกู
เออ เออ เหนื่อยเนาะเหมือนมารายการผมมาปลดปล่อยเนาะ
เอออาจารย์เบียร์ยังไงตุลานี้ก่อนตุลาก็อย่าลืมมูลนิธิผมนะครับฝากด้วยนะเออ
ได้ได้
มันคือ
ก่อน
ไม่มีปัญหา
อะไรอ่ะ
กูจะเปิดมูลนิธิ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าอย่างแรกกูจะเอาพระญี่ปุ่นนำเข้าพระญี่ปุ่นมาก่อน
ขอไปด้วยได้ไหม
เปิดปุ๊บให้พระมีเมียได้กูจะเปิดนิกายแรกเลย
เอ้ยไอ้จริงๆอันนี้อันนี้อันนี้ซีเรียส
แต่พระญี่ปุ่นมีเมียได้
คือพระญี่ปุ่นเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้เป็นดีเจเคยเห็นป่ะเป็นดีเจ
เออ
ไปเที่ยวได้มีเมียได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆอันนั้น
ไม่ใช่จริงๆมันมันนั้นมันไม่ใช่พระ
เหรอ
เขาแยกออกไปแล้วเขาสึกแล้วก็แยกออกไปแล้วไปตั้งนิกายใหม่เป็นคล้ายๆพระเหมือนเราเลยแต่ว่าเขาไปตั้งแล้วไม่ใช่นักบวชแล้วเ
เออ
อ๋อ
ป็นนักบวชในศาสนาเขาตั้งศาสนาใหม่
ครับ
แต่แต่คนยังยึดภาพเดิมๆว่าไอ้พวกนี้ยังเป็นพระอยู่แต่ความเป็นจริงเขาออกไปแล้ว
อืม
อันนี้
เขาก็เลยไปมีเมียไปมีอะไรกัน
เดี๋ยวกูจะเอานิกายแบบนี้มา
ได้
แล้วกูจะให้มึงเป็นอุปัชฌาย์คนแรกเลยสัตว์
เจริญพรญาติโยม เนี่ยขอคุยกับอาจารย์เบียร์เป็นหลักเป็นการนะ
เชิญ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 
เนี่ยชอบมันจริงๆอันนี้พระอะไรท่าน
สมเด็จ
สมเด็จ
สมเด็จเคนเคนฮุนซวย สมเด็จเคน สมเด็จเคน เคนฮุนซวย
เนี่ย เนี่ยผมเนี่ยอุตส่าห์จะไม่ยุ่งกับเรื่องอันนั้นแล้วนะ
ก็ให้มันมาหามึงไงกูเห็นเขามาเยี่ยมบ่อยเตรียสรัมไรเตรียมรำรำเตรียม
ภาษาเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เตรียม เคนฮุนซวย
เป็นนุ่มซวย
มันไม่รู้หรอกเพราะมันไม่ใช่คนไทยแท้มันต้องเป็นคนไทยแท้นะมีสองอย่างที่พวกมันไม่รู้หนึ่งเนี่ยเคนฮุนซวยมันไม่รู้กับการที่มันไม่รู้คือโอ้ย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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ เออไอ้ เอ้ย
นะแต่พอเป็นคนพวกนี้พวก
ไม่รู้ใครวะงงงงเนี่ยกำลังจะเข้าถังแล้ว
อะไรวะเออ งง อ่าข่าวถามเรื่องเบียร์ต่อ
อยู่เฉยๆ
เออ
เดี๋ยวตาลปัดตี เอากินลูกอมก่อนกินลูกอมก่อนกินลูกอมเออกินลูกอม
มีพ่ออมแม่อมได้ไหม
อะไรนะ
พ่ออมแม่อมมีไหม กูเล่นโหนกระแสอย่างนี้ไม่ได้
งัดงัด
กูเล่นกับคุณบุ๋มปนัดดาในเชียร์ชัดๆอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องมาเตะพลันอยู่
แท็กพลันยูกูเล่นได้ไง
เออนี่ทุกวันนี้ใส่เกงบอลจัดรายการแล้วทุกคน
นี่ใครใครอยากนี่นะขาอ่อนนะ
กูจัดรายการบอลใส่กางเกงอ่ะ
ขาอ่อนแท็กพลันยูอ่าเชิญเชิญเชิญ
กินลูกอมก่อน โอ้โห ทุกคนชอบอาจารย์เบียร์ครับแน่นอนว่าอาจารย์เบียร์จะบวชแล้วเนี่ย มันชอบมีดราม่าอาจารย์เบียร์เอ้ยทำไมอยู่เนี่ยอาจารย์เบียร์งานน้อยจังทำไมอาจารย์เบียร์ไม่ไปนู่นไปนี่อาจารย์คิดว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆถ้างานบรรยายน้อยเพราะอาจารย์ยุติ
อืม
ยุติบทบาทของตัวเองไปให้แล้วแล้วว่าคือไม่รับงาน
ครับ
ที่เหลือยังออกไปงานทุกวันนี้คือว่าเป็นงานที่เรา cancel ไม่ได้อาจารย์ไล่
อืม
cancel งานหมดเลยเพราะว่าไม่ไหวพอเวลาอาจารย์หยุดปุ๊บเนี่ยเสียงเป็นแบบนี้เลยเป็นทุกวันเลยไม่หยุดเลยก็ยุติบทบาทการออกงานก็จะเหลือแค่รายการถ้ามีรายการเชิญ
ครับ อืม
ก็จะไปแต่หลังๆมานี่รายการก็เชิญน้อย
ครับ
เพราะว่าเราเข้าใจมันเป็นธรรมดาของโลกที่กระแสมันตกไปเป็นธรรมดา
อืม
และอย่างหนึ่งเราก็เตรียมตัวที่จะไปบวชอยู่แล้วเราไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้เราก็ไปขวนขวายในการ ทำภารกิจของเราเหมือนเดิมแล้วการกลับไปไลฟ์สดกลับไปไลฟ์สดในช่องเรากลับไปขายของออนไลน์ฉ่ำของเราเหมือนเดิมซึ่งมันกลายเป็นว่างานเราลดลงแต่เราขายของได้มากขึ้น
อืม อืม ครับ
ซึ่งเรา happy แล้วตอนนี้ก็จะมีเรื่องการซื้อที่ดงที่ดินการเตรียมตัว ทำที่ต่างๆสถานปฏิบัติธรรมเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปบวชเราทำไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
เราก็ทำรองรับไว้เพื่อวันหนึ่งเราไปบวชเสร็จแล้วเราพ้นนิสัยแล้วเราก็จะได้มาอยู่ในที่ของเราได้
อืมอาจารย์จะไป ซื้อที่เอ่อที่ไหนครับ
ก็ล่าสุดก็จะมีซื้อที่บ้านนั่นแหละก็คือซื้อที่
ทำที่ไหน อืม ข้างๆบ้านเหรอ
ใช่ที่มันติดอยู่กับบ้าน
เอาที่มันใหญ่ๆแล้วนะเออเออ
อ่าก็เขาเขาก็เขาก็คุยหลังบ้านอาจารย์มันเป็นบ่อก็ขอติดต่อซื้อพอดีเขาเป็น
ครับ
เอฟ ซี เราพอดีเขาก็เลยขายให้เราในราคาถูกมากเหมือนให้ฟรีก็เลยได้ที่มาเกือบสองไร่
อืม อืม ครับ
ในกรุงเทพ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์จัดเป็นบ่อแล้วอาจารย์คุ้มค่าถมไหมนะ
ถุงคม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 อยู่แล้วก็เสร็จแล้วพอเวลาเราก็ให้ลูกศิษย์ช่วยดูว่าเออที่ดินตามเขาใหญ่มีอีกไหมสักสามสิบไร่ถ้ามีอย่างเงี้ยไปดูไว้ให้หน่อยถ้าเรามีกำลังเพียงพอซื้อเราก็จะค่อยๆทยอยซื้อเก็บไว้อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
อืม
เพื่อเราจะได้ให้คนเนี่ยมาปลูกป่าช่วงห้าปีลูกศิษย์เราเข้าไปปลูกป่าเลย
ครับ
ถึงเวลาเราออกมาเราก็จะได้มีสถานที่ในการปฏิบัติธรรม
อืมในการบวชอาจารย์คิดว่าจะบวชนานไหม
ก็บวชยาว
ไม่คิดจะสึก
บวชยาว
แต่ไม่รู้จะสึกหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ไม่มีกำหนดสึกเราไม่เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะสึกหรือไม่สึก
อืม
อันนี้จังไม่เที่ยงแต่ว่าเราบวชยาวๆก็คือบวชไม่มีกำหนด
ครับแล้วถ้าสมมติว่าลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นี่ไปหาอาจารย์ได้ไหม
ใช่
หรือว่ามันต้องมีเวลาหรือว่าเพราะอาจารย์บวช
ใช่มันต้องมีเวลา
บวชวัดป่า
ใช่ต้องมีเวลาก็คือเวลาเช้าฉันอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เจอการใส่บาตรฉันอาหารฟังธรรมหลวงพ่อ
อืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายก็คงจะเจอกันคุยกันเพียงเล็กน้อยแต่จะมานั่งขอถ่ายรูปอาจารย์แบบเมื่อก่อนคงไม่ได้แล้วใช่เป็นพระมันมันถ่ายรูปมันไม่ค่อยเหมาะสมแล้ว
อืม ไม่ได้ มันไม่สม
ใช่
แต่มาแบบเซลฟงเซลฟี่ไม่ได้
เออมันไม่ได้แล้วไงมันไม่เหมาะสมกับสมณะสารูป
แล้วหลายๆคนถามว่าเอาแล้วคนที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ตามอาจารย์ล่ะจะทำยังไงล่ะ
ก็เรื่องของมัน ก็ปล่อย ตัวใครตัวมันสอนหมดแล้วนี่
อืม
สอนหมดแล้วถ้าทำไม่ได้ก็ตามนั้น
อืม
ช่องทางการติดต่อทุกอย่างอาจารย์ก็มีให้หมดทุกอย่างที่อาจารย์ทำให้ช่องแดงช่องน้ำเงินอะไรมีบันทึกทุกอย่างสาธยายพระสูตรเอาพระไตรปิฎกมานั่งอ่านให้ฟัง
ครับ
มีทำไว้ให้หมดถึงเวลานั้นก็กลับไปศึกษาต่อไปอ่านกันต่อไปทำกันต่อทำไว้ให้หมดทุกอย่างอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะขวนขวายมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม แล้วก็อ่ะแล้วก็หลายๆคนถามอ้าวแล้วพวกน้ำพงน้ำพริกอะไรจะขายอยู่ไหมหรือว่าต้องให้
มันโอ้อันนี้มันมันยาก
อืมอืมไป
คือถ้าไม่ใช่อาจารย์ก็ไม่มีใครขายได้
อืม
คือคนมันติดเนาะมันติดเราเขาซื้อเพราะว่าเขาสนับสนุนเรา
อืม
บางคนก็โอเคหลายๆคนบอกว่าเอ้ยน้ำพริกอาจารย์มันอร่อยนะของอาจารย์มันอร่อยทุกอย่างเลยทำไมขายต่อไม่ได้
อืม
ก็ถ้าขายต่อได้มันก็ขายต่อได้แต่ถ้าขายต่อไม่ได้ก็ต้องตามนั้นเพราะพ่อพ่อแม่อาจารย์น้องอาจารย์ช่วงแรกก็อาจจะยังทำอยู่แต่ตะหลังตะหลังมาพอเวลามันเริ่มขายไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ต้องยุติไปตามบทบาท
อืม อืม
ขนาดเราทุกวันเนี้ยเวลาเราไม่พูดขึ้นไลฟ์สดอะ
ครับ
ไม่พูดก็ไม่มีใครซื้อ
อืม
ปากตะกร้าไว้เฉยๆก็ไม่มีใครซื้อแต่เวลาเราขึ้นไปไลฟ์สดพูดไลฟ์สดปุ๊บก็ยังมีคนซื้อก็ยอดมันถึงจะมาอะไรเงี้ย
อืม มันเหมือนติดแล้วเนาะ
มันติดใช่มันติดใช่
ติดมันมันติดอาจารย์
มันขายตัวเองไม่ได้มันเหมือนมันมันยึดที่เราอยู่พอเราเราพูดปุ๊บเนี่ยคนก็ถึงจะเข้ามาซื้อถ้าเราไม่พูดก็ก็เงียบก็ไม่มีใครซื้อยอดก็ไม่มาเลยทุกวันนี้ก็เลยต้องมานั่งเหนื่อยขายของเนี่ย
ครับ อืม
เออจะไม่เคยมานั่งเหนื่อยก็เหนื่อย
อ่ะ แล้วแล้วเราล่ะจะยังไงจะสึกเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยยังไงครับ
กูออกจากรายการกูก็ถอดผ้าแล้ว
นั่งเป็นฮิปโปเลย
ไอ้เหี้ย
เออนั่งเป็นฮิปโปเลยยังไง
แม่ งนั่นแหละก็ไม่มีอะไรแล้วก็หมดแล้วนั่นแหละทำงานเนี้ยแบตหมดแล้วกาแฟหมดฤทธิ์แล้วก็ได้แค่นี้ละเออหมดเลยแล้วก็เริ่มเหงาละ
เอาไปหมดแล้วได้นี่แล้วอ่าอันนี้สมมุตินะอ่ะสมมุตินะท่านผู้ชมอ่ะขอโทษนะครับอ่ะปกติเอาผ้าลงผ้าเหลืองออกเอออ่ะแต่ตอนแรกเข้ามาอย่างเงี้ยแหละเออเนี่ยมา
โหร้อนเออ โอเค
เออเนี่ยเออเนี่ย
เอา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 
หัวร้อนนะ
ร้อนดิ
แล้วดูเสื้อนี้เสื้อวินเทจนะ นี่เสื้อวินเทจนะอันนี้ของอะไรเนี่ยอะไรนะ
ใช่ แก๊ป
เสื้อวินเทจ
แก๊ปมือสอง
แกมือสองวินเทจ
ไม่ไม่ไม่
หกสิบบาท
ดูคราบดิ อยากจะให้ซูมแล้วกันดูคราบไปโดนอะไรมา
ไม่รู้สารพัดไม่รู้น้ำใครหรือน้ำใคร
เนี่ยเราเนี่ยเห็นไหมอยู่กับเนี่ยเอาตรงๆตอนนี้ผมเหมือนอยู่กับหยินและหยาง อะไรนะ
ไม่
ไม่ไม่ได้ติด
เอาเฮ้ยอย่าลืมลืมขอโทษขอโทษครับ
เนี่ย
ผมลืมผมขอโทษ มึงอ่ะพอเวลาอยู่กับกูกับหมอปลามึงก็บูลลี่กับหมอปลาแล้วก็โหนกูพอวันนี้มึงอยู่กับอาจารย์เบียร์กับกูมึงก็โหนอาจารย์เบียร์แล้วมึงก็บูลลี่กูแทนเนี่ยมึงก็เป็นคนแบบนี้ไง แอง
ทางออกการแก้ปัญหาเรื่องเงินและสีกา ทางออกการแก้ เขาพิมพ์มาแบบนี้
ผมว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์กำลังจะไปเป็นเรื่องดีอาจารย์เบียร์ไปกับหลวงพ่ออินทวายเนาะ
อืม
หลวงพ่ออินทวายเขามีระบบของเขาอยู่ซึ่งผมว่าก็โอเค
อืม
แล้วก็ตอนนี้ธรรมยุทธ์เราเนี่ยพอมีการประชุมในมหาเถรสมาคมเนี่ยขอจริงจังนะฮะก็
ครับ
มีนโยบายหนึ่งมาใหม่ซึ่งผมว่าโอเคก็คือการใช้ระบบ e-donation
นั่นคือ
แล้วมีสรรพสรรพากรคอยมอนิเตอร์อีกชั้นหนึ่ง
เออ
คือมันจะโปร่งใสมากขึ้น มันจะ track ได้มากขึ้นแล้วก็มีหน่วยงานกลางมารับรอง
ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งนะครับผมมีอำนาจวาสนาถ้ามีพรรคการเมืองเมืองใดพรรคการเมืองเอาผมไปชุบเลี้ยง
เอาเต้พระรามเจ็ดไหม
เขาไม่เอากูมั้งก็แต่กูกูจะทำอย่างแรกเลยคือพระจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินพระสังฆาธิการจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน
เอาเต้พระรามเจ็ดไหม
เหมือนกับปปช
เอาเต้พระรามเจ็ดไหม
คืออยากให้คืออยากให้ยื่นเพื่อความสบายใจมันจะได้ไม่มีปัญหาอีก
อืม
เพราะดูสิเดี๋ยวนี้นักการเมืองมันก็โกงกันน้อยลงเยอะนะใครโกงมากๆก็
อืมอืม
ผิดปกติร่ำรวยผิดปกติก็ถูกดำเนินคดีกันไปคือผลท้ายจุดจุดหนึ่งอ่ะกูว่าต้องเนี่ยพระสังฆาธิการผู้ใหญ่เนี่ยต้องยื่น
อืม
เริ่มก่อนเพราะไม่งั้นถ้าไม่ยื่นนะตายห่าก็ต้องเอาดึงปปชมาช่วยเพราะว่าบางทีเราจะหวังในสำนักพุทธอย่างเดียวไม่ได้หรอก
ครับ อืม
ต้องช่วยกันตอนนี้ก็ สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับท่านเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชท่านพูดเรื่อง e-donation ผมชอบวิสัยทัศน์ท่านมากผมพูดเลยท่านถ้ามีวิสัยทัศน์ดีมากอ่ะให้สรรพากรมาดูเราก็ยื่นปปชด้วย
อืม
อีกอันนึงอีกชั้นหนึ่งเท่านั้นแหละจะดีขึ้น
แต่อยากเป็น อยากอยากอยากเล่นการเมืองใช่ไหม
ไม่อยากเล่นการเมืองแต่อยากไปไปอยู่ในนิติบัญญัติเพื่อจะแก้ไขอะไรบางอย่างพวกนี้ซึ่งไม่มีใครกล้าแก้อ่ะกูก็ใครจะด่ากูก็ด่าเลยกูจะแก้อ่ะเออ
เออ
ถ้าพรรคไหนจะให้ผมไปผมจะไปแก้
จะไปแก้ให้ได้เลย
จะไปแก้ให้ได้ ต้องไปแก้
อืม
คือพรรคไหนจะเอากูไปต้องให้กูแก้กูไปทำเรื่องนี้กูทำเรื่องพระถ้าถามให้กูไปกูก็ยอมรับว่ากูเป็นตัวแทนพระสองแสนวารูปแบบไปอ่ะ
หลายคนถามว่าเนี่ยเนี่ยในแก้เหงาได้ไหมวะ
แก้เหงาได้ไหมก็คงต้องระหว่างสสด้วยกันนะครับอาจจะได้อยู่
เออเราเนี่ยนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปมีอะไรในสภาอีกงานงอกอีก
เฮ้ยแต่จริงๆนะถ้าเกิดกูเป็นคนแรกทำให้สภาเขาปั่นป่วนได้ก็เป็นเรื่องดีนะ
สนุกเหรอ
เออสนุก
ชอบเหรอ
เออ
อุ้ยไม่ต้องห่วงผมว่าอาจารย์ได้แล้วขนาดใครไม่รู้ยังเป็นได้เลยรัฐมนตรีรัฐมนตรีอาจารย์เป็นได้หมด
จริงป่ะ
ใครไปก็เป็นได้ท่าน ดูชุดแล้วยังดูชุดคณะไอ้คอรมงคอรมอรัฐมนตรียังผมว่าถ้าชุดชุดนั้นเป็นได้ใครๆก็เป็นได้ผมก็เป็นได้
คอรมอ คืออะไรวะ
คุณไม่รู้จักนักการไป
ควยเราไหม ฮะไม่ใช่อะไรอ่ะจะมาพูดอะไรกูไม่เข้าใจ
เราเนี่ยนะปากนะ
ก็กูบอกแล้วกูทำอย่างนี้กับโหนกระแสไม่ได้กูทำอย่างนี้กับคุณบุ๋มปนัดดาคุณอ่านภูวนาถในเคลียร์จะชัดไม่ได้กูทำอย่างนี้กับคุณจอร์จวราวิทย์ในคมชัดลึกไม่ได้กูทำได้อย่างเดียวก็คือรายการมึงคนเดียวโอโอลี่แล้วอย่างที่บอกพอมีหมอปลามามึงก็ยกกูเป็นคนดีแล้วมึงก็ซัดหมอปลาพอวันนี้มีคนที่ดีกว่ากูมาอย่างอาจารย์เบียร์
ใช่
มึงก็เชิดชูอาจารย์เบียร์แล้วมึงก็ซัดแต่กู
อ้าวทีละอย่างไง
ห่วย
รอคำนี้ กูรอคำนี้ กูรอคำนี้ ผมรอคำนี้
ทนายเป้งครับ
ผมรอคำนี้
คุณเลือกนะครับว่าคุณจะเป็นทนายความให้ใครระหว่างไอ้แท็กพลันยูกับผมจตุรงค์นะครับทนายเป้งอนบบุญสว่างคุณเลือกเลย
เป็นนายพวกพวกกัน พวกกัน
มันจะ คือคุณไม่สามารถเป็นได้นะหมายถึงว่าคุณจะเป็นทนายอนบคนเดียวแล้วเป็นทนายแม่ทนายโจทก์และทนายจำเลยพร้อมกันเนี่ยคุณทำไม่ได้นะครับเห็นมันก่อนเขาสนิทกันเขานอนซบไหล่กันไปสระแก้วด้วยกันกูละหมั่นไส้
เออ ก็นี่ไงเวลาเวลาเวลาขึ้นศาลเนี่ยอ่ะทนายก็ปกป้องที่เขา
เฮ้ยแต่ผมนึกภาพนะคุณนึกภาพแล้วเราใช้สมมติถ้าผมกับมันฟ้องกันนะ
เออ เออก็ก็
แล้วเราใช้ทนายคนเดียวกันอ้าวทนายโจทก์เชิญครับไอ้แท็กอย่างนั้นไอ้แท็กอย่างนี้นะสักพักอ้าวเชิญทนายจำเลยมันก็เดินไปอีกบัลลังก์เลยพี่เป้งกูเดินไปเลยอ้าวทนายไอ้จตุรงค์มันอย่างนั้นเลยกูนึกภาพไอ้เหี้ย
ช่วยกัน ทนายทนายคงไม่ได้ทนายคงไม่ได้ทนายคงไม่ได้จริง
ใช้ทนายคนเดียวกัน ดู ดูไม่จืดเลยนะอย่างเงี้ย
อาจารย์แน่นอนครับอาจารย์เดี๋ยววันนี้ขอขายของให้อาจารย์ก่อน
ได้ขายเลย
อาจารย์มีนี่ย่ามาใหม่
ย่ามาใหม่
ย่ามาใหม่ท่านผู้ชมนี่ ใครอยากซื้อซื้อเลยนะรีบๆซื้อเป็น limited มีกี่อันอาจารย์
มีแค่ห้าร้อยแปดสิบใบ
ห้าร้อยแปดสิบ
วันนี้ก็หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
วันเดียวไม่วันนี้จะหมดแล้ว
โอ้ยรีบๆซื้อนะ
แค่อันนี้แค่ขายที่บ้านเดี๋ยวปักตะกร้าเย็นเนี้ยก็หมดแล้ว
สีสวยด้วย
สีสวยรักษาดูแลความสะอาดง่ายครับสีพวกเนี้ย
ง่าย จริง
มีห้าสี
สีน้ำเงินสีน้ำตาลเข้ม
มีห้าสี
ๆมีห้าสีสีอะไรบ้าง
แดงน้ำเงินชมพู
ชมพูอยากได้ชมพ
ขาวเขียว
ู อยากได้ชมพู
ชมพู ชมพูนี่สีประจำมหาลัยสงฆ์มจร
อยากได้ชมพูชมพูมันแรด
มียาจาและติ
ก็ผมชอบสีชมพูผมแรดอะทำไมผมจะแรดอะ
มจรดิโว้
โอ้อะไรเงี้ย
ไม่ ไม่อิงศาสนาเลยเราเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่องไม่อิงแล้วไม่เอาอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยมีแต่คนชอบกูขำยิกยิกยิกแท็กโดนด่าว่ะ
ก็นะฮะไม่รู้จะใช้ทนายคนเดียวกันฟ้องกันเองเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
หยอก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 อ่ะ
นะฮะ